ประชุมนุมสังคายนาธรรมวันนั้นว่า ภันเต ข้าแด่มหากัสสปะเถระเจ้า อันว่าพระปิ่นเกล้าโพธิญาณเมื่อยังทรมานอยู่ป่าเจตวัน โพธาปานาสัตว์สี่หมู่ในตี้อยู่ท่ามกลางสงฆ์ว่าดังนี้ หัวนายังนา 11 ประก๋าน ต๋ามดังพระชินมารหากเตสนาไว้ว่า สุขัง สุปะติ สุขัง ปะฏิพุชฌะติ นะ ปาปะกัง สุปินัง ปัสสะติ มนุสสานัง ปิโย โหติ อมนุสสานัง ปิโย โหติ เทวตา รักขันติ นาสะ อัคคิวัง วิสัง วา สัตถัง วา ขะมะติ ตุวะกัง จิตตัง สมาธิยะติ มุขวัณโณ วิปปสีทะติ อาสัมมุลโห กาลัง กะโรติ อุตตริง อาปะติวิชชันโต พรหมโลกูปะโค โหติ อัฏฐกถาอันนี้ อานิสงส์หากตี้จะไขว่าปุคคละผู้ใดเอาเมตตาเป๋นตี้เปิ้งจ๋ำเริญธรรม จุคืนวันบ่ขาด ยามหลับก็หากเป๋นสุขเหลือหลาย ตื่นขึ้นมาก็สบายจมจื้น บ่ฝันร้ายตื่นตกใจ๋ แม้นาไปตางใดก็มีผู้หุ้มรักใคร่ ฝูงผีปีศาจน้อยใหญ่ย่อมปิยาแป๋ง เตวดาเตรียมแฝงวงแวดเฝ้า พยายาพิษและหอกดาบนั้นเลิศ อันนี้เป๋นอานิสงส์อันล้ำเลิศ พวกนึ่งนั้นมีแต่โลภะมัจเฉรธรรมกำตะนีเต้าหุ้มมีไว้บ่เตตาน ว่าจักฮักษาแต่สิกขาบาลศีลห้าศีลแปด จะพวกใดจักไปรอดนิพพานก่อนนั้นจางา โย ตานังเทตินะสีลังรักขันติ ปุคคละผู้มีแต่หื้อตานและบ่ฮักจ้างมามากมวลมี แต่หาราศีรูปเล่างามบ่ได้ ซ้ำเป๋นผู้ไร้มารดาผู้เป๋นเปรตก็ลวดได้ป๊นเขตเปตวิสัยดา สิกาตังหลายมีใจ๋ผายจุ่มจื้น ได้เอาธรรมนิพพานสูตรนี้มายื่นยอตางาน ไปยสิกาตังหลายมีใจ๋ผายจุ่มจื้น ได้เอาธรรมนิพพานสูตรนี้มายื่นยอตางาน ไปยสิกาตังหลายมีใจ๋ผายจุ่มจื้น ได้เอาธรรมนิพพานสูตรนี้มายื่นยอตางาน ไปยสิกาตังหลายมีใจ๋ผายจุ่มจื้น ได้เอาธรรมนิพพานสูตรนี้มายื่นยอตางาน ไปยสิกาตังหลายมีใจ๋ผายจุ่มจื้น ได้เอาธรรมนิพพานสูตร